คุณกำจัดกอบลินได้เป็นคนแรกของด่าน เมื่อเคลียร์ quest ได้ก็จะได้รับ point สิทธิพิเศษผู้เคลียร์เกมครั้งที่หนึ่งคุณสามารถซื้อสินค้า ดี แอล ซี ได้ สิทธิพิเศษผู้เคลียร์เกมครั้งที่หนึ่ง point คงเหลือจากครั้งที่หนึ่งและยังคงมีผลต่อเนื่อง point นั้นสามารถเพิ่มค่าความสามารถหรือซื้อไอเทมที่ต้องการได้ สิทธิพิเศษผู้เคลียร์เกมครั้งที่หนึ่งคุณได้รับสิทธิ์เชื่อมต่อ community กรุณาใช้งานเมื่อซิงเสร็จสิ้น นี่เป็นกฎที่เหมือนกันของเกมส่วนใหญ่ การซิงเสร็จสมบูรณ์ ขอแสดงความยินดีการเล่นครั้งที่สองเริ่มต้นขึ้นแล้ว และเกี่ยวและกฎนี้ก็มีผลกับโลกใบนี้ที่เป็นฉากในเกมเช่นกัน นั่นหมายความว่าสำเร็จเป็นคนแรก มอบ สามร้อย ที พี เป็นโบนัสในการกำจัดกอบลิน ซึ่งจะถูกนำไปโดยรวมกับ point ที่มีในครั้งที่หนึ่ง ฉันมี point ที่เหลือจากครั้งที่หนึ่งถึง เจ็ดแสน point บ้าไปแล้ว ฉันสามารถซื้อไอเทมที่ผู้เล่นในเกมสวมบทบาทไม่สามารถซื้อได้ ผู้เล่น คิมเซฮัน point ที่มี เจ็ดแสนสามร้อย ที พี พี ที ทุกท่านได้รับเชิญให้เข้าร่วมเกมของเราเทพเจ้า เอ๊ะ จากนี้ไปทุกท่านจะกลายเป็นผู้เล่นในเกมนี้ และต้องเคลียร์ quest หลักทั้งหมดให้ได้ เมื่อเคลียร์ไม่สำเร็จจะได้รับบทลงโทษ รายละเอียดเพิ่มเติมกรุณาตรวจสอบที่ความช่วยเหลือ นั่น นั่นหมายความว่าอย่างไร เกมงั้นเหรอ ใช่แล้วท้ายที่สุด นี่มันก็คือเกมของเราเทพเจ้า ถ้าจะจู่ฉันเพิ่มความสามารถหรือใช้อุปกรณ์ดีเกินไป จะต้องสะดุดตาพวกเทพเจ้าแน่ ต้องระวังซะแล้ว เริ่มจับตาดูกันอย่างโจ่งแจ้งเลยฮะ Observer ดวงตาของเราเทพเจ้าและ จี เอ็ม มีลักษณะแตกต่างกัน มีลักษณะแตกต่างกันไปตามผู้ใช้งานและวัสดุในการใช้งาน แต่ส่วนใหญ่จะมีลักษณะแบบนั้น ถ้าถูกพวกเทพเจ้าหรือ จี เอ็ม สังเกตตั้งแต่เริ่มต้นโดยใช้เหตุหรืออาจจะส่งผลกระทบต่อความยากของ quest ในอนาคตได้ พวกนั้นไม่ใช่พวกที่ปล่อยให้เล่นแบบสบายๆซะด้วย ในอนาคตเกมอาจจะยากขึ้นได้ งั้นฉันควรจะลดการกระทำที่ทำให้สะดุดตาตั้งแต่เริ่มต้นให้มากที่สุดจะดีกว่า ประมาณนี้น่าจะได้ ดูเหมือนว่าจัดการก๊อบลินได้อย่างยากเย็นแล้วมั้ง พี่เซฮัน หืม ถึงจะเข้าใจยากหน่อย แต่ฉันพอจะเข้าใจนิดหนึ่งแล้วค่ะ พวกเพราะสัตว์ประหลาดพวกนั้นไม่มีทางที่จะปรากฏตัวในความเป็นจริงได้อย่างกระทันหันนี่คะ แถมยังมีหน้าต่างแจ้งเตือนและเสียงแปลกๆดังก้องในหัวอีก หมายความว่านี่ไม่ใช่ความจริงที่ฉัน นี่ไม่ใช่โลกความจริงที่ฉันเคยรู้จักต่อไปแล้วสินะคะ น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ เพราะในโลกความเป็นจริงไม่มีทางที่มองเห็นหน้าต่างแจ้งเตือนและได้ยินข้อความแบบนั้นยังไงล่ะ โอเคค่ะ ใจเย็นจังนะ พี่นั่นแหละค่ะ ทำไมถึงได้ใจเย็นแบบนี้คะ เมื่อกี้นี้ทำไมถึงจัดการสัตว์ประหลาดได้อย่างง่ายดาย quest หลักหนึ่งจงหนีออกจากรั้วมหาลัยความยากระดับ E กำจัดเวลาสองวันจากนี้ไปจากนี้เป็นต้นไปเหล่ากอบลินจำนวนมากจะเข้ามาโจมตีคุณคุณต้องหลบหนีหรือกำจัดพวกมันแล้วหนีออกไปจากรั้วมหาลัยให้สำเร็จ รางวัลจะแตกต่างออกไปตามการบรรลุเป้าหมายของแต่ละคนขอแนะนำให้เข้าร่วมอย่างตั้งใจ ความยากระดับ E จำกัดเวลาสองวันแค่นี้ของป้วยๆไว้คุยกันทีหลังเถอะเราเคลื่อนที่กันเถอะก่อนที่พวกนั้นจะมา วิ่ง อะค่ะ คือว่าคนอื่นๆน่ะไม่เป็นไรคะ น่าจะยังมีผู้ชีวิตผู้เสียชีวิตไม่มากนักหรอกเพราะพลังของกอบลินต่อให้มากมายแค่ไหนก็พอๆกับผู้ชายคนหนึ่ง แถมถ้าคนอื่นเริ่มจับกลุ่มกันสถานการณ์คงสงบสุขลงสักพัก ก่อนที่ฮอบกอบลินจะปรากฏตัวนะ น่าจะแถวนี้นี่นา เขตปลอดภัยอะเขตปลอดภัย คุณเข้ามาในเขตปลอดภัยแล้ว ตอนครั้งที่หนึ่งฉันร้องหล่ม ตอนครั้งที่หนึ่งฉันร้องห่มร้องไห้แล้วก็มาถึงที่นี่ได้อย่างโชคช่วยเขตปลอดภัยนี่คืออะไรล่ะคะ ถ้าเป็นเกมถ้านี่เป็นเกม ก็น่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ monster เข้ามาไม่ได้นะ ดูนั่นสิพวกมันเข้ามาไม่ได้ก็เลยถอยไปแล้วแบบนี้นี่เอง <sighs> รอดแล้ว ใช้เวลาอยู่ที่นี่ก่อนสักพักแล้วค่อยเคลื่อนที่ก็แล้วกันอ่าค่ะ ก่อนอื่นต้องติดอาวุธให้จีซูแล้วค่อยไปต่อแค่ให้ แค่ให้สามารถสู้กับกอบลินได้สักตัวด้วยตัวคนเดียว แม่งเอ้ยไอ้พวกนี้มันคืออะไรเนี่ย ฮันจีซูทำไมยายนั่น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่